สวัสดีค่ะชาว TikTok พบกันกับแอดมินอีกแล้วนะคะ หลายๆคนถามแอดมินมาว่าทำไมเวลาที่เราใช้โฟร์พลัสตัวนี้ ผสมรวมไปคู่กันกับการฟื้นต้นทำใบ หรือเวลาที่เราใส่รวมไปในถังกับชุดฟื้นต้นทำใบ ชุดทำใบ ชุดขยายลูก หรือว่าเป็นการใช้กระตุ้นฟื้นต้นที่ป่วย ใช้ร่วมกันกับโฟรูททำไมต้นฟื้นเร็วดีจัง วันนี้แอดมินก็จะมาบอกความลับของตัวโฟร์พลัสกันค่ะ มีทั้งแบบกระปุกใหญ่ 12 ซอง และเป็นซองย่อยๆ ซองเล็กๆ แบบนี้ค่ะ ซึ่งจะผสมน้ำได้ 1,000 ลิตร ประโยชน์ของตัวนี้ถ้าเราใส่รวมไปในถัง เขาจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยเพิ่มความต้านทานของเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย ช่วยกระตุ้นเซลล์ทำให้เซลล์เนื้อเยื่อมีสภาวะอุ้มน้ำ เซลล์พืชมีความยืดหยุ่นได้ดียิ่งขึ้น ช่วยลดการตายของเนื้อเยื่อภายในเซลล์ทำให้สามารถฟื้นฟูต้นที่โทรมหรือต้นที่ป่วยหรือต้นที่ไว้ลูกเยอะ และอย่างหนึ่งตัวนี้เขาจะช่วยดูดซึมแคลเซียม และเปลี่ยนน้ำตาลกลูโคสให้เป็นพลังงานทำให้มีความต้านทานต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ดีมากยิ่งขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาที่เราผสมยาเราต้องใส่ตัวนี้ไปด้วยค่ะ